สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิรินภานาคำนะคะ รหัสนักศึกษา 643861224 ค่ะ นักศึกษาปบครุ่น 7 นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะ วันนี้จะนำเสนอการเทียบเคียงนโยบายการศึกษาระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียค่ะ นโยบายการศึกษาระหว่างประเทศไทยกับมาเลเซียนะคะ วันนี้จะขอนำเสนอ 3 ด้านค่ะ ด้านที่ 1 ด้านความสามารถทางธรรมชาติ ด้านที่ 2 ด้านการอุปถัมภ์ และด้านที่ 3 ด้านทุนการศึกษาของทางภาครัฐค่ะ ด้านที่ 1 ค่ะ ด้านความสามารถทางธรรมชาตินะคะ ประเทศไทยค่ะ มีนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการดังนี้นะคะ 1. จัดการศึกษาที่มีคุณภาพสำหรับเยาวชนทุกคน ตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงม.6 ค่ะ เยาวชนได้รับโอกาสทางการศึกษาเท่าเทียมกันทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือชนบท ไม่ว่าจะเป็นโดยรัฐหรือเอกชน ข้อ 2 โอกาสในการเพิ่มพูนและฝึกฝน นักเรียนทุกคนสามารถเติบโตได้ในโลกที่เป็นจริง การเรียนบนการทำกิจกรรม โครงการอัจฉริยะสร้างได้ ให้นักเรียนค้นหาความถนัดของตนเองในทุกสาขา 3. กลยุทธ์ที่ 2 นะคะ การสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่ประชาชนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม ชุดโครงการจัดการศึกษาทุกระดับทุกประเภท และการสร้างหลักประกันโอกาสทางการศึกษาให้แก่ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสค่ะ ทางด้านมาเลเซียนะคะ นโยบายการศึกษาของมาเลเซียมีดังนี้ค่ะ 1. การศึกษาเป็นความรับผิดชอบของทางภาครัฐ และมีความมุ่งมั่นที่จะให้บริการการศึกษาที่ดีให้แก่ทุกคนที่จะได้รับโอกาสในการเรียน 11 ปี ข้อ 2. การพัฒนาโรงเรียนให้เป็น Smart School นะคะ เป็นโรงเรียนอัจฉริยะ เพื่อสร้างคนให้มีความคิดริเริ่ม สามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและสารสนเทศ ให้เกิดประโยชน์ในการเพิ่มพูนมูลค่าของการผลิต Smart School มีองค์ประกอบสำคัญคือ 1. ส่งเสริมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของมาเลเซียในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสติปัญญา ร่างกาย อารมณ์ และก็จิตสำนึกค่ะ ข้อ 2 ให้โอกาสกับผู้เรียนในการพัฒนาศักยภาพและความสามารถที่เป็นจุดแข็งของตนเองอย่างเต็มที่ ข้อ 3 การขยายโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนทุกคน และ 3 นะคะ แผนกลยุทธ์การพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา การพัฒนาสื่อการเรียนการสอน เน้นการจัดทำสื่อในรูปแบบของการเชื่อมต่อเครือข่าย network สนับสนุนครูผู้สอน และก็สนับสนุนหลักสูตร และนอกจากนั้นก็ยังมีการพัฒนาระบบการบริหาร ระบบการประเมินพัฒนาระบบการบริหารทั้งทางด้านสำนักงาน และก็ทรัพยากรเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้มีประสิทธิภาพ รวมทั้งระบบการประเมินผลและการพัฒนาการของเด็กค่ะ ด้านที่2นะคะ ด้านการอุปถัมภ์ระหว่างไทยกับมาเลเซีย ประเทศไทยค่ะ ข้อ 1 การประกอบอาชีพเมื่อจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ต้องเป็นแรงงานที่มีคุณภาพ ภาครัฐนะคะ ประกันรายได้ให้ 300 บาทต่อวันต่อคน เมื่อจบปริญญาตรีค่ะ ต้องเป็นมืออาชีพ พร้อมประกันรายได้ให้ 15,000 บาท มีโครงการสมาร์ทการ์ดเพื่อการศึกษาขั้นพื้นฐาน และคนไทยที่อายุ 25 ปีขึ้นไปสามารถเทียบประสบการณ์จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้ สามารถเรียนในเวลาและนอกเวลาเพื่อให้ทันโลกและก็ทันลูกหลาน มาทางด้านมาเลเซียนะคะ มาเลเซีย 1 มีสถานศึกษาในอุปถัมภ์ของภาครัฐ 2 การสนับสนุนทางด้านการวิจัยและการพัฒนาความสำเร็จของ MSC ขึ้นอยู่กับการส่งเสริมการวิจัยและการพัฒนาเป็นการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนากำลังคนทั้งทางด้านการวิจัยและก็พัฒนานะคะ R&D ซึ่งจะมุ่งเน้นที่การเพิ่มประสิทธิภาพรัฐบาลได้จัดตั้งหน่วยงานชื่อ MGS เพื่อสนับสนุนให้ประเทศในบริษัทของมาเลเซีย หรือบริษัทร่วมทุนทำการวิจัยและพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีมัลติมีเดียและสารสนเทศที่เกี่ยวข้อง นอกจากนั้นนะคะยังมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาแรงงานกำลังแรงงานให้มีความรู้และนำผลของการวิจัยและพัฒนาไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ค่ะ ด้านที่ 3 ด้านทุนการศึกษาทางภาครัฐนะคะของประเทศไทยและมาเลเซีย ประเทศไทยค่ะมีกองทุนตั้งตัวได้ก็มีโครงการเรียนก่อนผ่อนทีหลังส่งคืนเมื่อมีรายได้ และก็ทุนการศึกษาสานฝันนักเรียนไทยไปต่างประเทศ ด้านมาเลเซียนะคะ 1. มีสถานศึกษาในอุปถัมภ์ของภาครัฐ 2. การสนับสนุนทางด้านการเงิน รัฐบาลมีนโยบายสนับสนุนด้านการเงิน โดยการสร้างแรงจูงใจทั้งในรูปแบบตัวเงินและก็ไม่เป็นตัวเงิน โดยการสนับสนุนมีดังนี้นะคะ 1. บริษัทหรือสถาบันการศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ MSC นะคะ จะได้รับการลดหย่อนภาษี 5-10 ปีนอกจากนั้นนะคะ บางโครงการที่มีประโยชน์แต่ต้องใช้เงินทุนสูง รัฐบาลก็ยกเว้นเงินลงทุนให้ทั้งหมดค่ะ 2. ผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับอนุญาตให้สามารถนำเข้าอุปกรณ์ คอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ที่จำเป็นต่อการลงทุน ภายในโครงการโดยไม่ต้องเสียภาษีการนำเข้า 3. รัฐบาลจะสนับสนุนเงินงบประมาณและส่งเสริมการวิจัยและการพัฒนาให้กับโครงการทางด้าน R&D นะคะของ MSC ให้เป็นทุนสำหรับการเริ่มต้นในการพัฒนาและสนับสนุนอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีคนมาเลเซียถือหุ้นอยู่ไม่ต่ำกว่า50%กล่าวสรุปนะคะจากการเปรียบเทียบนโยบายการศึกษาด้านการพัฒนาทรัพยากรนะคะในขั้นต้นระหว่างไทยกับมาเลเซียจะพบว่าทั้งสองประเทศมีความเหมือนกัน ก็คือพยายามพัฒนาสังคมให้เป็นสังคมฐานความรู้ โดยประชาชนได้รับโอกาสที่มีความเท่าเทียมกันในการเรียน เพื่อยกระดับความสามารถในการแข่งขันระดับอาเซียนของโลก แต่มีจุดเน้นและข้อเหมือนและข้อแตกต่างในการพัฒนาการศึกษาของประเทศของตนดังนี้